มหัศจรรย์ไพ่รัตนะ ราศีต่อไปราศีพิจิก ไพ่ใบแรกที่จับได้พระแก้วมรกตใบที่สอง บ้านเรือนไทย ใบ ที่สามหลวงพ่อเบาเอิงวัดยวนสะพานขาวก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพิจิกครับคุณผู้ชมครับหนึ่งคลิปนะครับของชาวราศีพิจิกเนี่ยที่คุณผู้ชมได้ดูนะครับผมจะนำรายได้ตรงนี้นะครับช่วยเหลือผู้ยากไร้คนไร้บ้านนะครับแล้วเด็กที่ขาดแคลนอาหารเพียงแค่คุณผู้ชมดูคลิปของผมไม่ต้องโอนเงินมาให้ผมนะครับไม่ต้องบริจาคบริเจกอะไรไม่ต้องคุณผู้ชมไปทำกันเองแต่คุณผู้ชมดูคลิปของผมรายได้จากราศีพิจิกนี้ผมจะนำไปช่วยเหลือนะครับคนไร้บ้านแล้วก็เด็กยากไร้ครับเรื่องอาหารการกินและเรื่องทุนการศึกษาต่างๆเอาละคุณผู้ชมไพ่ใบแรกพระแก้วมรกต คุณผู้ชมครับเริ่มจากต่างจังหวัดก่อนใครนะครับราศีพิจิกอยู่ต่างจังหวัดไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านได้แล้วบัดนี้นะครับชาวราศีพิจิกดวงดาวนะครับหรือดวงดาวประจำตัวของท่านเนี่ยแหละโชคชะตาของท่านเนี่ยถูกการเคลื่อนย้ายแบบเต็มกำลังแล้วแล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับใครมีโอกาสไหว้พระใหญ่ๆสักนิดนึงใครอยู่8ริ้วนะครับอย่าลืมนะครับสักการะหลวงพ่อโสธรใครอยู่เส้นแม่กองนะครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมสมุทรปราการนะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพีใหญ่ครับคุณผู้ชมครับไปไหว้พระใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านนครปฐมก็องค์พระปฐมเจดีย์พระล่วงโรจนฤทธิ์และนี่คือความสำคัญของชาวราศีพิจิกเลยใครอยู่กรุงเทพหรือครั้งนี้อยากจะเดินทาง เข้ามาที่กรุงเทพมาหาลูกบ้างนะครับมาหาญาติพี่น้องมีโอกาสสักการะบูชาพระแก้วมรกตสักครั้งแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับ เหตุแห่งความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นได้ถ้าคุณผู้ชมเริ่มจากการสวดมนต์เจริญภาวนาและทำทานเพื่อละจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจทำง่ายๆครับทำด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่มีเมตตาสูงนะครับในจำนวน12ราศีที่ผมรู้จักเนี่ยชาวราศีพิจิกเป็นราศีที่ใจดีที่สุดเลยยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยมาดูดวงกับผมแบบนี้เป็นสถิติครั้งนี้เป็นสถิติเลยนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหม ทุก ทั้ง 12 ราศีนะครับ คนที่นำผลหมากรากไม้มาฝากผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นนู่นเป็นนั่นเป็นนี่ชาวราศีพิจิกเป็นราศีที่เอาของฝากมาหาผมทุกครั้งแล้วใครที่เคยดูดวงชะตากับผมหรือว่าดูในช่องไพ่รัตนะและเคยส่งของมาให้ผมนะครับผมก็ขออนุโมทนาบุญนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยของกินผมเต็มบ้านไม่ต้องซื้อให้ผมแล้วจนข้างบ้านเขาเกรงใจเขาไม่อยากจะรับแล้ว <laughs> ผมก็แจกเจ้าหน้าที่นะฮะแจกรปภ.หมู่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้านผมเนี่ยเป็นประจำและครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับเมื่อไพ่ใบที่สูงที่สุดเหมือนเรือธงนำหัวใจเรือธงแห่งจิตวิญญาณของชาวราศีพิจิกเป็นไพ่พระแก้วมรกตคุณผู้ชมสักการะพระแก้วมรกตสักครั้งนะครับเวลาคุณผู้ชมเดินเข้าไปตรงพระแก้วมรกตเนี่ยไปถึงโบสถ์ของพระแก้วแล้วคุณผู้ชมจะเห็นฤาษี ท่านหนึ่งองค์หนึ่งนะครับเป็นรูปปั้นฤาษีอยู่ท่านหนึ่ง คุณผู้ชมสักการะบูชาฤาษีองค์นั้น ก่อนที่จะเข้าไปสักการะบูชาองค์พระแก้ว บอกท่านนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทำสิ่งใดก็แล้วแต่ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานพอเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมไปสักการะพระแก้วมรกตหยอดตู้ทำบุญสักนิดหน่อยไปสวดมนต์ที่นั่งหลับตาอยู่กับลมหายใจทำสมาธิอยู่ที่นั่นสักประมาณ1นาที2นาทีหรือ3นาทีเสร็จแล้วอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรขออโหสิกรรมจากเขาคุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับบางทีเราติดขัดทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวกเวลาจะคุยงานกับใครเหมือนตรงหน้าเนี่ยมันจะได้อยู่แล้วมันจะได้อยู่แล้วโอกาสมันเข้ามาอยู่แล้วและราศีพิจิกโอกาสนั้นก็หลุดลอยออกไปบางทีเราตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันผิดอะไรฉันทำผิดตรงไหนเขาถึงปฏิเสธฉัน แล้วครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ ไปทำบุญที่วัดพระแก้วไปทำให้ได้หรือวัดใหญ่ๆประจำจังหวัดของท่านถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดครั้งนี้อโหสิกรรมนะครับ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของคุณผู้ชมสักครั้งหนึ่ง อุทิศบุญให้เขาสักครั้งหนึ่งและต่อไปนี้หน้าที่การงานใดอุปสรรคใดที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าขอให้อุปสรรคนั้นจงเบาบางลง และก้าวพ้นอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้เมื่อไพ่พระแก้วมรกตแล้วเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเราและสถิตอยู่กับชาวราศีพิจิกครั้งนี้คุณผู้ชมอย่าได้พลาดใบที่สองบ้านเรือนไทย คุณผู้ชมทำความสะอาดบ้านสักนิดหนึ่งครับพ่อผมเนี่ยสมัยก่อนท่านจะพูดอยู่เสมอว่าในขณะที่ผมตื่นนอนเนี่ยเก็บที่หลับที่นอนให้เรียบร้อยนึกออกไหมฮะทำความสะอาดบ้านอาบน้ำอาบท่าทำความสะอาดบ้านฝุ่นอะไรที่มันอยู่ในห้องก็ปัดกวาดให้มันเรียบร้อยเสื้อผ้าก็ใส่ตะกร้าแยกให้ออกว่าอันไหนผ้าขาวอันไหนผ้าสีอย่านำมาซักรวมกัน เก็บห้องหับให้เรียบร้อยเทวดาจะได้ปกปักรักษา คุณผู้ชมเชื่อไหม มีอยู่ท่านหนึ่งแกมาดูดวงกับผมบ้านแกก็ของเยอะฮะ ของเยอะมากแกจับไพ่ได้บ้านเรือนไทยผมก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปทำความสะอาดบ้านไม่ต้องไปไหว้ที่ไหนเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลจิตดลใจให้แกขายวัสดุก่อสร้างครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยห้างหรือว่าร้านรวงต่างๆหรือว่าคู่แข่งเนี่ยในการ เขาเรียกว่าอะไรอะขายวัสดุก่อสร้างเนี่ยตอนนี้มันก็เยอะแยะไปหมด แล้ววันหนึ่ง แกก็เริ่มเก็บบ้านแกก็มีคนงาน2คนช่วยกันเก็บเริ่มตั้งแต่ห้องพระทำความสะอาดไล่ลงมาจนถึงศาลพระภูมิที่อยู่ที่ร้านที่อยู่ที่บ้านแล้วจัดของให้เรียบร้อย คุณผู้ชมเชื่อไหม อยู่ๆเนี่ยนะฮะมีเจ้าของรีสอร์ทคนหนึ่งเขากำลังมาทำรีสอร์ทที่จังหวัดนั้น เขาของขายของได้เนี่ยเดือนหนึ่งไม่กี่ตังค์นะครับพอครั้งนี้เขามาเปิดรีสอร์ทอย่างใหญ่เลยซื้อของกับคุณแม่ท่านเนี้ยที่แกมาดูดวงกับผมเนี่ยที่แกเปิดไพ่บ้านเรือนไทยได้แล้วครั้งนี้ครับเหมือนที่ผมบอกว่าชาวราศีพิจิกไพ่รัตนะเหมือนเรือธงสำคัญเก็บบ้านนิดนึงครับบางทีหลังบ้านไม่มีที่จะเดินแล้วบนห้องบนอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผ้ามันอยู่มาเป็น10ปี20ปีไม่เคยนำไปเอามาใช้สักครั้งเลยไม่เคยนำมาใส่เลย ฟังให้ดีครับคุณผู้ชมบริจาคสักนิดหนึ่ง ให้คนที่เขายากไร้ให้คนที่เขาไม่มีเสื้อผ้าให้คนที่เขาไม่มีเครื่องนุ่งห่มหมอนเหมือนผ้าห่มอะไรบางทีมันเต็มตู้จนไม่รู้ว่าตู้ใบเนี่ยมันจะระเบิดอยู่แล้วเพราะชาวราศีพิจิกเป็นคนชอบเก็บของและของเยอะมากนอกจากบ้านตัวเองจะของเยอะอยู่แล้วยังจะเอาของตรงนี้ไปฝากไว้ที่บ้านแม่อีก แม่ก็ไม่มีที่จะเดินแล้วฉะนั้นอะไรมันบริจาคได้ก็บริจาคครับเป็นมหาทานมหากุศลอย่างน้อยจะได้เปิดประตูมหาสมบัติให้กับคุณผู้ชมใบที่3หลวงพ่อเบาเอิงวัดยวนสะพานขาวคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะพอถึงเดือนพฤษภาเนี่ยฮะหลังจากเมษาเนี่ยไพ่หลวงพ่อเบาเอิงวัดยวนสะพานขาวนี้ออกเยอะมากนะครับ ออกเยอะมากจริงๆนะคะ 4-5 ราศีที่ผมอ่านมาเนี่ยเกือบทั้งหมดเลย แล้วครั้งนี้ผมว่าคงถึงเวลาแล้วล่ะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันนะครับที่วัดยวนสะพานขาว ตอนนี้วัดยวนกำลังสร้างกำลังบูรณะโบสถ์วิหารอยู่คุณผู้ชมไปถึงปุ๊บคุณผู้ชมเห็นเลย คุณผู้ชมไปหยอดตู้ซะหน่อยสัก5 บาท 10 บาท เจ้าหน้าที่ที่วัดยวนน่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆพนักงานหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในนั้น แม้แต่กระทั่งส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระเลขานะครับ แล้ว ไวยาวัจกรวัดนะครับ ท่านก็เมตตากับผมเอา หมอชีวกะโกมารภัจจ์มาให้ แล้วก็เหรียญหลวงพ่อเบาเอิงพยันหลวงพ่อเบาเอิงแกฝากมาให้ผมนึกออกไหมฮะ ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอีกครั้ง แล้วครั้งนี้ครับคุณผู้ชมอย่าได้พลาดไปสักการะบูชาหลวงพ่อเบาเอิง แล้วทำบุญนะฮะ โบสถ์วิหารนะฮะที่อยู่ในวัดยวนสะพานขาวให้ได้ ใครมีสตุ้งสตังหน่อยก็ทำตามอัธยาศัย ใครไม่สะดวกเรื่องสตุ้งสตังก็ไม่ต้องไป สวดมนต์อยู่กับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นบทจักรพรรดิคาถาชินบัญชรอิติปิโสหรืออะไรก็ตาม สวดให้เป็นกำลังวัน เพราะอะไรฮะ บางคนนั่งสมาธิแกไม่ถนัด แกบอกผมแบบแหมอาจารย์นะ ผมเนี่ยนะนั่งสมาธินะ ผมก็จะไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ ผมว่าสวดมนต์ดีกว่า สวดมนต์เนี่ยเวลาผมอยู่กับบทอยู่กับสวดมนต์เนี่ยผมจะนิ่งมากแล้วผมจะมีสติมาก ฉะนั้นใช้การสวดมนต์ก็เหมือนเป็นการนั่งสมาธิเช่นเดียวกัน คุณผู้ชมทำแบบนี้ แต่อย่าลืมนะครับ เคล็ดลับแห่งความสำเร็จนะเวลาจะทำอะไรคุณผู้ชมต้องตั้งใจ เวลาสวดมนต์อย่าสวดส่งๆอย่าทำเป็นเล่น ขอให้ทำแบบจริงจัง เพราะอะไร ชาวราศีพิจิกเป็นคนสวดมนต์เก่งอยู่แล้ว และเป็นคนสวดมนต์เสียงดังด้วย นึกออกไหมฮะ ในจำนวน 12 ราศีเนี่ยเหมือนที่ผมเคยบอกอ่ะ ชาวราศีพิจิกนี่สวดมนต์ดังที่สุด โอ้โห สวดทีนี้ได้ยินไป3บ้าน8บ้านนะครับ คุณผู้ชมทำไปเถอะครับทำไปความดีสิ่งดีๆนะครับ บางทีเทวดา ท่านเหาะเหินเดินอากาศผ่านบ้านเรา ท่านเห็นเรากำลังสวดมนต์ท่านจะได้โมทนาสาธุ เอาโชคเอาลาภมาให้เราด้วย คุณผู้ชมครับหลายท่านคงได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของหมอหัวโตแล้วหลายๆท่านเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่จากจังหวัดระยองเมืองจันทร์นะ ท่านอยู่ปั๊มน้ำมันท่านสั่งที่50 ขวดนะ ท่านก็ไลน์มาบอกผมนะ อาจารย์แหมเนี่ยจะได้ไปทำบุญไหมจะส่งทันไหมแหมส่งทันเรียบร้อยครับ แล้วก็มีของแถมอนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วใครได้ใช้น้ำมันหมอหัวโตนะ พิมพ์มาหาผมบอกคุณแม่นอนป่วย เดินเหินก็ไม่ค่อยสะดวกคุณผู้ชมและท่านก็ลุกขึ้นเดินได้สะดวกโยธินโอ้โหครั้งนี้ผมว่าน่าจะเป็นด้วยบารมีนะครับด้วยบุญที่คุณลูกเนี่ยได้ทำคุณแม่ได้ทำแล้วก็ผนวกกับได้ทาน้ำมันบีบนวดท่านเนี่ยอาการปวดเมื่อยต่างๆนะฮะอะไรที่มันทำให้เราติดขัดเดินเหินลำบากก็เดินเหินได้ง่ายขึ้นหลายท่านเอาไปถวายพระภิกษุสงฆ์มาเล่าให้ผมฟังว่าไปถวาย2รอบแล้วรอบ3แกบอกหลวงตาแกบอกโยมโยมโยมเอามาอีกนะจะได้ถวายวัดให้พระเนี่ยทั้งวัดเลยพระที่วัดเนี่ยมีแต่พระแก่ๆทั้งนั้นอนุโมทนาบุญร่วมกันครับทางน้ำมันหมอหัวโตน้ำมันไพได้ไปถวายตรงนี้ให้กับเพื่อนสมาชิกทุกท่านเรียบร้อยแล้วแล้วที่สำคัญที่สุดครับคุณผู้ชมครับน้ำมันไพลหมอหัวโตเป็นน้ำมันออร์แกนิกทำจากธรรมชาติ 100% ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดไม่มีสีน้ำมันมาหยอดใส่ไม่มีสีผสมอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นล้วนมาจากธรรมชาติ 100% และนี่คือความตั้งใจสูงสุดครับของทีมผู้จัดสร้างของทีมผู้ทำน้ำมันไพลน้ำมันหมอหัวโตอย่างน้อยๆก็ขอให้อยู่ในหัวใจของเพื่อนสมาชิกของคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับแล้วเรายังยืนยันว่าบุญบารมีใดที่ทางน้ำมันหมอหัวโตได้ทำเราทำทุกวันและไม่เคยขาดแล้วขอยกบุญทั้งหมดนี้ให้แก่ท่านผู้ฟังและท่านผู้ใช้น้ำมันไพลหมอหัวโตทุกท่านครับ เรามาดูไพ่แห่งการทำบุญครับคุณผู้ชมครับไพ่ใบแรกครับ ถอนคำสัญญาสาบาน ใบที่สองทำบุญ กับบิดามารดาใบ ที่สาม เข็มด้ายมีดโกนโอ้โห แม่โว้ยผมว่าแล้วเวลาใครมาดูดวงกับผมนะ และเขาติดขัดนะซึ่งชาวราศีพิจิกเนี่ยมีเรื่องติดขัดเยอะ เพราะอะไรฮะชาวราศีพิจิกเป็นอีกหนึ่งราศีที่ชอบบนบานศาลกล่าวเห็นต้นไม้ไม่ได้ เห็น คนเขาอะไรอะแขวนชุดธงชุดไทยศาลร้างปลักหักพังไม่ได้ต้องยกมือขอบางทีแม้แต่กุญแจหายหมาหายแมวหายก็ต้องมีการบนบานศาลกล่าวกันพอเวลาสำเร็จลืมแก้ครั้งนี้คุณผู้ชมพิมพ์เข้าไปใน Google นะฮะและพิมพ์คำว่าถอนคำสัญญาสาบานคุณผู้ชมทำแบบนี้วันนี้เราอาจจะหลงลืมไปว่าตรงไหนที่ทำให้เราติดขัดอย่าลืมนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจำแม่นเวลาคุณผู้ชมบนบานศาลกล่าวหรือคุณผู้ชมขอโชคขอลาภแล้วมันสำเร็จมาสมมุติว่าผมจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังเรื่องหนึ่ง มีอยู่คนหนึ่งเขาขอเงินกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ สมมุติขอไว้ 1,000 บาท สมมุตินะฮะ และเขาได้มาเนี่ย800 บาท คุณผู้ชมฟังให้ดีนะเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยเขาไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อ่ะ1,000อ่ะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เขา800อ่ะเขาก็เลยไม่ไปแก้บน คุณผู้ชมตรงนี้อันตรายนะครับเพราะว่าการที่เราขอบางทีบุญของเราอ่ะมันปีนไม่ถึง คุณผู้ชมเข้าใจความหมายไหมเหมือนคุณผู้ชมขอ 1,000 น่ะแต่เขาแบบเฮ้ยให้ได้แค่800อ่ะ นั่นแหละฮะคุณผู้ชมต้องไปแก้นะครับ อย่างน้อยๆวันนี้ไพ่ถอนคำสัญญาสาบานเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกชาวราศีพิจิกก็ยิ่งต้องแก้หรือถ้าไม่แก้ท่องคาถาถอนคำสัญญาสาบานสักนิดหนึ่ง และชาวราศีพิจิกนะครับเวลามาดูดวงส่วนตัวไพ่ใบนี้เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกเยอะมาก และครั้งนี้ครับหลังจากที่ไพ่ใบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกเลยวันนี้เกิดขึ้นคุณผู้ชมไปทำซะ นึกออกไหมฮะใบที่2ทำบุญกับบิดามารดาไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่ผมชอบที่สุดอีกใบหนึ่งเวลาผมเห็นไพ่ทำบุญกับบิดามารดาผมก็รู้สึกตื้นตันใจทุกครั้งแล้วก็รู้สึกเสียใจนะฮะที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ของผมไม่อยู่แล้วท่านได้ลาลับจากโลกนี้ไปแล้วฮะทั้งสองท่านเลยทั้งพ่อทั้งแม่แต่ถ้าใครยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับยกหูโทรศัพท์โทรหาท่านสักนิดหนึ่งหลังจากฟังคลิปของผมจบบอกแม่สงกรานต์เนี่ยแหมหนูไม่ได้ไปเลยนะผมไม่ได้ไปนะรักแม่นะเหมือนเดิมนะรักพ่อเหมือนเดิมนะเดี๋ยวให้คนน้อยๆก่อนเดี๋ยวหนูไป คุณผู้ชมพูดแค่นี้แกก็ดีใจแล้วครับแล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่ใครนะครับหรือผู้มีพระคุณท่านได้ล่วงลับจากโลกนี้ไปแล้วคุณผู้ชมก็อย่าลืมเวลาทำบุญอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้ญาติผู้ล่วงลับสักครั้งนะครับหรืออุทิศให้บ่อยๆก็ได้นะครับเวลาอุทิศให้บ่อยๆท่านอยู่ในภพภูมิเนี่ยตัวท่านก็จะยิ่งสว่างขึ้นสว่างขึ้นสว่างขึ้นเราอุทิศบุญให้ท่านทุกวันเหมือนเราสวดมนต์ทุกวันนะครับนั่งสมาธิก็อุทิศบุญให้ท่านทุกวันอย่างน้อยก็จะเกิดพลังงานดีๆให้บ้านเราให้ร้านค้าเราให้กิจการของเรานะครับประสบความสำเร็จด้วยใบที่3ทำบุญเข็มด้ายมีดโกน เข็มหมายถึงปัญญาที่ฉลาดหลักแหลมด้ายหมายถึงสิ่งที่เราปรารถนามีดโกนอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นจะได้ตัดออกไปทั้งหมด หลายท่านบอกผมว่าแหมฉันอายุขนาดนี้แล้วนะฉันไม่เคยได้ยินเลยถวายเข็มด้ายมีดโกน ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำตามที่ไพ่รัตนะบอกนี่แหละ แต่ต้องทำด้วยหัวใจทำง่ายๆ ไม่ต้องมาดูดวงกับผมหรอกครับ เก็บเงินตรงนี้ไว้ครับ เอาไว้ให้ลูกๆได้กินกัน เอาไว้ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทานของอร่อย ไว้ให้ภรรยา ไว้ให้สามีได้กินของอร่อยๆกัน และทำตามคลิปผมเนี่ยทำง่ายๆ ไม่ต้องดูดวงกับผมให้มาเสียสตังค์หรอกครับ เพราะว่าอะไรอย่างน้อยที่คุณผู้ชมดูคลิปผมวันนี้แล้วรายได้นะฮะจากราศีพิจิกเนี่ยผมจะทำบุญให้แก่คนไร้บ้านแล้วก็เด็กยากไร้นะครับ คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลใจเพียงแค่ดูคลิปของผมแล้วเดี๋ยวเราร่วมบุญกันสร้างพลังบุญไปด้วยกัน ก่อนจากกันวันนี้ครับคุณผู้ชมครับชาวราศีพิจิก ผมอยากให้ชาวราศีพิจิกนะครับ พิมพ์คำว่าราศีพิจิกให้ผมสักครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ผมสวดมนต์เจริญภาวนา และทำทานธุระจากความตนีนั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจ ผมขออุทิศบุญนี้ให้แก่ชาวราศีพิจิกทุกท่านครับ